ตอนนี้ยืนอยู่ที่สนามบิน SanFrancisco กำลังจะเข้าเมือง downtown เอ่อจะลองใช้ เอ่ออะไรล่ะขนส่งสาธารณะดู มันก็จะมีหลายวิธีมี bus มี train train เขาเรียกว่า BART B A R T ก็เล่นเอางงเหมือนกันครับ ที่นี่ก็อเมริกานะ แต่ว่า Information Line นี่ไม่มีอะไรให้เลย ต้อง ระลึกชาติเดาเอาเองแล้วกัน อย่างตอนนี้ก็เรายืนรอรถอยู่ รถไฟมาแล้ว แต่ไม่เปิดประตูให้ และก็ไม่ได้บอกด้วยว่า รถจะออกกี่โมง การเข้าเมืองนี่ก็ถ้าอยากประหยัดตังค์ก็ต้องหาความรู้ทำการบ้านมาก่อนนะครับ เอ่อเขามีหลาย terminal เหมือนกัน จะต้องเอ่อนั่งรถ SkyTrain จาก terminal หนึ่งมาอีก terminal หนึ่งต้องดูมันจะวนเป็น loop เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไป ตอนนี้ก็กำลังขึ้นรถรอขึ้นรถอยู่เพื่อเข้าเมือง แต่ก็ไม่รู้ว่ารถจะออกกี่โมง เพราะ ตามสายนั้นมันไม่ได้บอกอะไรเราเลย ยืนงงกันเป็นไก่ตาแตกทั้งนั้นเลย นี่แหละ SanFrancisco สหรัฐอเมริกา เอ่อ บูธ information มีนะครับ แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ แล้วเขาก็บอกว่านู่นน่ะ มันบอกให้ถ้าอยากจะหาเจ้าหน้าที่ต้องไปอีก terminal หนึ่งแล้วรถไฟกลับไปอีก terminal หนึ่งแต่ว่าจะเข้าเมืองเนี่ยต้องมานั่งรถไฟที่ terminal นี้ถึงจะเข้าได้ แต่ถ้าจะหาเจ้าหน้าที่ต้องไปอีก terminal หนึ่งรู้มันรู้มัน สุดยอดละ นี่คือสภาพรถไฟ เข้าเมือง ที่ SanFrancisco ครับ ตอนนี้ผมได้ขึ้นรถไฟแล้ว หลังจากที่ยืนรออยู่ เกือบสิบนาที โดยไม่รู้ว่ามันจะออกตอนกี่โมง หาเจ้าที่สักตัวก็ไม่มี ต้องยืนวัดดวงเอา พร้อมกับแต่ยังโชคดีที่ว่ามีผู้ร่วมชะตากรรมอีกหลายสิบคนยืนรอรถไฟอยู่ ตอนนี้กำลังเข้าเมืองครับ เขาบอกว่าประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จะเข้าเมือง ถึงแล้วครับ มาคราวนี้ผมเลือกที่พักอยู่แถว Union Square นะครับ ซึ่งเป็นใจกลางเมือง downtown ไปมาสะดวก แต่ก็ตอนนี้ก็เป็นกะเหรี่ยงกลับมาเป็นกะเหรี่ยงอีกรอบนึง นี่คือเพื่อเดินขึ้นจากสถานีรถไฟสถานี Powell Street นะ ตอนนี้เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปหาโรงแรมกัน ไป ดูกัน แหม รถราง รถรางซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ SanFrancisco โผล่มาต้อนรับเลย ในที่สุดก็มาถึงสักทีครับ โรงแรม อ๋อย ทุลักทุเลกว่าจะมาถึง อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า โรงแรมข้างในห้องจะเป็นยังไง หมายเลขห้อง seven one one ไม่ใช่ nine one one นะ อันแอน ว้าว not bad. ที่นี่ในเมืองหรือว่าขึ้นรถไฟอยู่ในสถานที่ปิดก็ต้องใส่มาสก์อยู่นะครับ เพื่อความปลอดภัย แม้ว่าเขาจะไม่บังคับให้ต้องใส่ แต่ก็ควรใส่ไว้ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ก็ใส่กัน อืม ห้องกว้างขวาง พอสมควร มี ที่ shower อาบน้ำ ห้องสุขา และนี่มีห้องเก็บของห้องตู้เสื้อผ้า ภายในห้องมีกลิ่นหอมๆนะ คล้ายๆกับ อืม กลิ่นอะไรล่ะ ไม่ใช่การบูนอะแต่ก็ก็หอมดี กลิ่นไม้ กลิ่นไม้ วูดอะไรประมาณอย่างเงี้ย แม้ว่าจะเป็นโรงแรม ค่อนข้างเก่าสักเล็กน้อย แต่ห้องดูสะอาดสะอ้านดี เตียงโอเค ทีวีจอแบน เอ่อเขาบอกว่า เอาวิวจะเอาวิวสวยแต่ห้องเล็ก หรือเอาห้องใหญ่แต่วิวไม่สวย ผมเอาห้องใหญ่ดีกว่า เอาวิวสวยเอากลับบ้านไม่ได้ เอาห้องใหญ่สบายดีกว่า เพราะเราอยู่อีกหลายคืน Welcome to SanFrancisco. และตรงนี้ก็คือถนน Powell Street ตัดกับถนน Gary Street นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ถนน Powell Street ถนนเมนหลักที่ จะมีรถรางวิ่งไปถึงเปียสามสิบเก้าซึ่งเป็นที่ที่ เป็นจุด แหล่งท่องเที่ยวของเมืองซานฟรานซิสโก ทดสอบสมรรถภาพ ความแข็งแรงนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง อยู่บนส้นเส้นถนน Powell Street จาก Union Square กำลังเดินขึ้นไปทางไชน่าทาวน์แล้วก็ปลายทางคือ Fisherman's Wharf จริงๆแล้ว จากตรงนี้จะไป Fisherman's Wharf ก็สะดวกนะ คือนั่ง cable car ขึ้นไปก็คือ cable car ก็คือรถ รถรถรถรางนะครับ ที่นี่เขาเรียกเขาเรียกว่า cable car ราคาแปดเหรียญ เส้นทางก็จะชันหน่อยอย่างที่เห็นนี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูเดินขึ้นไปเรื่อยๆด้วยว่าจะไหวไหม อ่ะเดินขึ้นไป ตอนนี้เดินผ่านมาได้สองบล็อกแล้วครับ น้ำลายเริ่มเหนียวแล้วนิดๆจะไหวไหมเนี่ย ความชันนี่ได้เลยนะผมว่าต้องมีประมาณ เอ่อสามสามสิบสี่สิบองศาเนี่ยความชัน และตรงนี้ก็คือสถานีคือป้ายป้ายรถ cable car สำเร็จ เดินขึ้นเนินเขามาจนถึงยอดละตอนนี้กำลังเดินลงเนินนะครับ ทางนี้คือทางเดิน ไปสู่ไชน่าทาวน์ บนเส้นถนน Powell Street ผมยึด รางรถ cable car หรือว่ารถรางเป็นหลักนะครับ เดินจาก Union Square ไป Fisherman's Wharf โอ้ย ขึ้นเขาลงเขา เอาเข้าไป ตอนนี้ก็เดินมาได้ประมาณ ยี่สิบกว่านาทีแล้ว ขาเริ่มลากแล้ว ไหนๆเดินละ เดินให้มันถึงไปเลย ให้มันรู้กันไป ตรงนี้ก็คือเป็นย่านไชน่าทาวน์ อันนี้คือ Chinatown Public Health Center ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์คริสต์ เดินมาผ่านย่านญี่ปุ่น ย่านคนจีน ตอนนี้นี่ได้กลิ่นแกงเครื่องแกงเนี่ยสงสัยจะเป็นย่านคนอินเดียฮะ ก็ยังไม่ถึง Fisherman's Wharf เดินกันต่อไป ยังไงก็ ยึดเนี่ยแหละ สายรถรางเนี่ยแหละ นำทางไป นั่นไงเห็นไหม จริงด้วย อินเดีย cuisine ผ่านมาแล้ว อันนี้ร้านที่สามร้านที่สี่ได้แล้ว ชัวร์แล้วนี่ย่านอินเดีย อ่า ข้างหน้านั่นไง สุด ระยะ ของ รถ cable car และนี่ก็คือถนน ซานไม่ใช่ถนน SanFrancisco ไม่มีซานครับ ถนน SanFrancisco นี่คือสุดสายของ รถ cable car ถึงจนได้ โอ้ ยังไหวยังไหวเนี่ยเรา โอ้ย เย่ถึงแล้วครับ แล้วในที่สุดก็มาถึงเส้นชัยจนได้ เดินตามทางรถสาย cable car มาเรื่อยๆ ตั้งแต่สถานียูเนียนมอลล์จนถึงนี่ ข้างหลังผมคือ Fisherman's Wharf ครับ โอ้ย เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะ ประหยัดไปได้แปดดอลลาร์ เก่งไหม เล่นเอา น้ำลายเหนียวเหมือนกัน สารสารภาพไปเลยแล้วกันว่าอยู่พักหนึ่งที่ แต่ก็ยังไหวนะ อ่านอันอ่าน Fisherman's Wharf หรืออ่าแล้วก็ Pier สามเก้าที่อยู่ติดกันเนี่ย ถือว่าเป็น it's a must นะ จุดที่ถ้าใครมา SanFrancisco แล้วต้องมาที่นี่ ไม่งั้นเขาเรียกว่าไม่ถึงไม่ถึง อันนี้ก็เป็นร้านขายของที่ระลึก ต้องมีต้องมีทุกที่สถานที่ท่องเที่ยว ข้าวของที่นี่ อาหารที่นี่จะแพงกว่าในเมืองบ้าง ประมาณ สิบถึงสิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าอย่างว่านะ เพราะว่าเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ ทุกที่สถานที่ท่องเที่ยวของแพงกว่าในเมืองที่ไม่ท่องเที่ยวอยู่แล้ว อันนี้ต้องเดินไปก็ได้กลิ่นกัญชาไปเมืองนี้นี่กัญชาเสรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าวันนี้เมื่อวานนี้กลิ่นกัญชาคลุ้งตลอด แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบที่นี่ก็คือคนไร้บ้านเยอะมาก homeless แล้วก็ถนนหนทางก็ค่อนข้างเหม็นฉี่ อันนี้คือไม่ชอบเลย นี่นี่คือชายหาดบีช Fisherman Wharf of SanFrancisco
She coming to the party, want to dance with me. I asked her for her number. She said no, no, no number. We're doing nothing but a teaser. Dirty, dirty teaser. Oh, she really wants to party.
เออลุงแกก็เสียงดีนะ มี backing track หน่อยนึง นี่ Crab Station Crab Sandwich อ่าสิบสองเหรียญเจ็ดสิบห้า ชิมกุ้งสิบเอ็ดเหรียญยี่สิบห้าอืมน่าสนน่าสน เดี๋ยวขอเดินดูรอบๆก่อน มาแล้วนี่ก็ต้องจัด สักหน่อยละ ร้านไหนค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้าร้านเนี่ย Boudin of SanFrancisco เอ่ออันนี้นี่ clam chowder เขาดังมากนะ ใครมาที่นี่ต้องชิมสักหน่อย คือเป็นซุปเขาเรียกว่าอะไรอะซุป ซุปหอยลายน้ำข้นอ่าอยู่ในขนมปังอบ จริงๆก็ชอบอยู่แล้วซุปหอยลายเนี่ยอร่อยอร่อย แต่ร้านนี้ดังมากอ่าน่าจะได้อันดับหนึ่งของที่นี่นะ ที่เขาโหวตกันมานะ อันนี้คือครั้งแรกที่ต้องไปลองสักหน่อยแล้วล่ะว่ามันสมคำล่ำลือหรือเปล่าไปบูดินนะครับ อันนี้ร้านนี้ขึ้นชื่อเสียงโด่งดังมากในเมือง SanFrancisco ตั้งอยู่ที่ Fisherman's Wharf หันหน้าออกทะเล ฝั่งตรงข้ามคือเกาะอาคาทรัสไหนๆมากันแล้วนี่ก็ต้องลองกันหน่อยนะ เมื่อกี้ว่าจะไปกินร้านโบดิน เอ่ออยากจะชิม clam chowder ก็คือซุป เอ่อซุปหอยลายน้ำข้นขนมปังอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นไฟต์บังคับนะ มา SanFrancisco นี้ต้องกิน แต่ก็เป็นคนชอบกินปลาหมึกชุบแป้งทอดด้วย ซึ่งร้านโบดินเนี่ยเขาไม่มี ก็เลยฝั่งเยื้องๆกันกับร้านโบดินนี่คือร้าน Fried Calamari Burger calamari ก็คือปลาหมึกชุบแป้งทอดเนี่ย อันนี้ได้ได้ได้สองอย่างเลยนะครับร้านนี้ถูกกว่าร้านนู้นอยู่หน่อยหนึ่งก็เลย two in one ก็เลยเลือกร้านนี้แทนร้านโบดิน แต่ว่าเดี๋ยวถ้าวันหลังเพราะผมยังอยู่ที่นี่อีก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 สองสามวัน ถ้าถ้ามีโอกาสจะลองไปชิมที แต่ตอนนี้เอาจากที่ชอบก่อนคือกินสองอย่างนี้เลยหมึกชุบแป้งทอด แล้วก็ calamari อ่า calamari คือปลาหมึกชุบแป้งทอด ส่วน clam chowder เนี่ยเดี๋ยวชิมเลยเป็นไงลมแรงไม่รีบกินแล้วเดี๋ยวไม่อร่อย อืมมันมันหอมเนยอืมถ้าคนชอบแบบแนวแบบซุปซุปข้นเนี่ยผมว่าน่าจะชอบแล้วมีกลิ่นของหอยลายกลิ่นทะเลนะกินคู่กับปลาหมึกนี่ก็ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ปากถูกปากถูกใจ กินแก้มเบียร์ก็อร่อย หายเหนื่อยเลยจากเดินมาจากนู่นยูเนียนมอลล์มาถึงเนี่ย Fisherman's Wharf ได้อันนี้กินหายเหนื่อยแถมประหยัดค่ารถไปอีกแปดดอลลาร์ ก็อันนี้ก็ราคาเท่าไหร่นะ ยี่สิบกว่าดอลลาร์ประมาณยี่สิบเจ็ดดอลลาร์ อร่อยกินก่อนแล้วนะ SanFrancisco ยังมีต่อนะครับ เมืองนี้เป็นเมืองสวยอากาศดีบ้านเมืองสวยงามนะครับ น่าท่องเที่ยวแล้วก็น่ามาพักผ่อน ถ้าชอบก็ช่วยติดตามกันต่อไป อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับ อ่าแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าตอนหน้า มีอะไรน่าติดตามกว่านี้อีกนะ